Hi everyone, welcome back to my channel. Today I'm gonna talk about my MCM unboxing. Then I wanna show you 10 10 10, but this thing I did not bought by myself. Someone bought me for my birthday gift. Okay, let's check out together. ตัวนี้บอกก่อนนะฮะว่าไม่ได้ซื้อเองนะฮะเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะฮะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะฮะก็เป็น MCM นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าทำไมถึงได้มา แทน Open with ribbon MCM ribbon. Now open the box with MCM Okay. 10 10 10 mini key pouch in visitors original นะฮะอันนี้ก็จะเป็น Key Pouch นะฮะที่สำหรับใส่กุญแจ ก็จะมี zipper like this and open like this นะครับข้างในตัวนี้จะมีโลโก้สแตมป์อยู่นะฮะนี่เห็นไหมมีสแตมป์อยู่เป็น MCM engrave MCM logo engrave นะฮะแล้วก็เป็น ring key rings ก็จะมี MCM engrave อยู่นะฮะเป็น stamp MCM ทั้งสองด้านนะฮะแบบนี้ MCM ทั้งสองด้านแบบนี้นะฮะตัวนี้ก็สามารถแยกออกได้นะฮะ MCM ตัวนี้มันจะหมุนได้นะฮะตัวนี้มันจะขยับหมุนได้นะฮะขยับหมุนได้360องศา แล้วก็จะมีหมุดตรงนี้นะฮะก็เป็นโลโก้ของ MCM ได้ตัวนี้นะฮะก็จะเป็น MCM label อยู่นะข้างหลังนี้จะเขียนว่าเป็น Made in Korea นะฮะข้างหลัง Made in Korea นะฮะ Made in Korea with serial number and This one is not leather, it's not real leather, just like PVC, just PVC. ก็จะมี card มาให้นะคะ เป็น authentic card นะฮะ authentic card ก็จะมีบอก number and and store number number นี่คือตัวกันกับตัวกระเป๋านะฮะ แล้วก็บอกว่า store ก็คือซื้อที่ Frankfurt นะฮะ store Frankfurt แล้วก็ date ในการ date of purchase ก็บอกวันที่นะฮะ แล้วก็บอก EP number นะฮะ แล้วก็ จะมีตัวนี้ เป็น care book care book ก็จะมีทั้งหมด 5 ภาษานะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาจีนนะฮะ ในตัว care book เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าตัว product ตัวนี้เป็น PVC นะฮะเป็น PVC นะฮะเป็น PVC นะ เป็น PVC ในกระเป๋าใน shopping bag เนี่ยก็จะมี อันนี้มาให้เล่มหนึ่งนะ ก็จะเป็น sales slip นะเป็น sales slip นะแล้วก็บอกว่า ซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะคะเรื่องราคาเนี่ยก็ขอไม่พูดถึงนะคะเพราะว่าอันนี้เป็น ของขวัญวันเกิดนะฮะเราก็ไม่อยากจะพูดถึงราคานะคะแต่ท่านใดถ้าอยากทราบราคาก็ สามารถไป search ในลิงก์ ที่ให้ไว้นะฮะ ตัว กระเป๋าเนี่ยก็เป็นกระเป๋าสำหรับใส่กุญแจนะแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยก็อยากได้นะอยากได้มาไว้ใส่ ทั้งกุญแจใส่เหรียญใส่เหรียญใส่ ธนบัตรเนาะเดี๋ยวจะลองใส่ ธนบัตรเป็น แบงค์500แบงค์5ยูโรนะฮะ เทียบกับ ตัวนี้นะฮะก็ใส่ได้พอดีนะฮะใส่เข้าไป ใส่ธนบัตรโดยที่ว่าไม่ต้องพับนะฮะ เราสามารถใส่ได้พอดีนะฮะไม่ต้องพับใส่ได้พอดี นะฮะธนบัตร5ยูโร กลิ่นนี่หอมมากเลยนะครับ ตัวหนังตัวอะไรเนี้ยก็ สวยงามแล้วก็ ชอบอย่างหนึ่งคือ เขาทำได้เนียบมากแล้วก็ตัว stitching เนี่ย ตรงมากนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบว่า เรียบร้อยทำงานเรียบร้อยมากนะฮะ เป็นแบรนด์เนมที่ ปกติตัวเองเนี่ยไม่ใช่ big fan ของ MCM นะฮะแต่ว่าที่อยากได้คืออยากมี อะไรสักชิ้นหนึ่งเนี่ยที่เป็นแบรนด์เนมแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยาก ได้ไว้สำหรับใส่ธนบัตรใส่เงินอะไรประมาณนี้นะฮะเป็น SLG นะฮะ พอดีก็แอบ หาข้อมูลไว้เหมือนกันนะคะว่าถ้าสมมติว่าเราจะซื้อSLG เนี่ยเราจะซื้อของแบรนด์อะไรนะฮะก็อยากมีเป็นแบรนด์เนมสักชิ้นหนึ่งนะฮะเพราะว่า ทั้งชีวิตเนี่ยก็ยังไม่เคย มีแบรนด์เนมนะชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นชิ้นแรกในชีวิตนะฮะแล้วก็เป็น MCM ชิ้นแรกในชีวิตนะฮะ แล้วก็เป็น ชิ้นแรกที่ตัวเองไม่ได้ซื้อเองนะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้นะฮะก็ ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ ให้ความเอ็นดูให้ความอนุเคราะห์ในการ ซื้อ ชิ้นนี้ให้เป็นของขวัญวันเกิดในปี 2020 นี้นะฮะ ก็เป็น Birthday gift ชิ้นโบแดงนะฮะที่ได้มาครับ ชอบมากๆนะครับ ส่วนตัวแล้ว MCM เนี่ยก็ยังไม่มีชิ้นไหนที่ตัวเองอยากจะได้นะฮะก็ สนใจแค่ตัว Mini Key Pouch นะฮะส่วน กระเป๋าเนี่ยก็ เขาจะมีกระเป๋าที่ ไซส์ที่มัน เล็กไปใหญ่ไปที่มันไม่เหมาะกับเรานะฮะเราก็ชอบกระเป๋าที่ เป็นสไตล์ทรงเดียวกับ Speedy นะฮะแต่ว่าถ้าเป็น LV เนี่ยก็คงซื้อไม่ไหวนะฮะตัวเองไม่ได้อยู่ใน position ที่สามารถที่จะซื้อของราคาแพงพวกนี้ได้นะฮะเพราะว่า ก็ไม่ได้มีรายได้มากขนาดนั้นนะฮะอันนี้ถ้าสมมติว่าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ก็คงจะไม่มีโอกาสได้ใช้ได้ซื้อนะฮะ ก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ที่ ตื่นเต้นแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่ามากๆนะเพราะว่า วันที่ไปเราจะไปดู Burberry นะฮะแล้วก็ เราก็แบบถ้างั้นก่อนจะถึง Burberry Shop เนี่ยก็ขอแวะที่ช็อปของตัวนี้ก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ไป ถาม BA นะว่าขอดู mini Key Pouch ได้ไหมนะคะเขาก็ หยิบ Key Pouch ขึ้นมาเราก็เอามารูดซิปดูนะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีท่านก็บอกว่า งั้นเราเอาชิ้นนี้เลย จ่ายเงินเลยนะฮะ ก็แทบแบบ ช็อกมากๆนะครับเพราะว่าก็ไม่คิดว่า อย่างมันจะไวมากมันจะเร็วมากขนาดนั้นนะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ดู อันอื่นชิ้นอื่นนะครับเพราะว่าหลังจากที่จ่ายตังค์เสร็จแล้วฮะแล้วก็เราก็รีบออกมาจากช็อปเพื่อไปที่ Burberry นะเพื่อไปซื้อของต่อนะฮะ สำหรับใครที่สนใจ MCM แล้วก็อยากที่จะ มี MCM เป็นตัว starter นะฮะก็ลอง หาดูนะฮะลอง หาดูว่าตัวไหนที่เหมาะกับคุณนะฮะ แต่ส่วนตัวที่ชอบ MCM อย่างหนึ่งคือว่าประวัติของ MCM เนี่ย เคยเป็น Product นะเป็นแบรนด์เนมที่ก่อตั้งที่เยอรมนีนะแล้วก็ตัวเองก็อาศัยอยู่ที่เยอรมนีก็ อยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มีโอกาสใช้ ตัว Product ตัวนี้นะฮะที่มีประวัติอัน ค่อนข้างยาวนานนะฮะ ส่วนสีก็อย่างที่บอกนะเป็นสี คอนยักนะเป็นสี มันไม่เชิงว่าเป็นสีน้ำตาลไม่เชิงว่าเป็น สี อะไรสีอิฐสีอะไรประมาณนี้ไม่เชิงนะ ไม่เชิงว่าน้ำตาลไม่เชิงว่าเป็นสีเหลืองสีส้มอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะฮะก็เดี๋ยวประวัติของ MCM นะฮะแล้วก็ความหมายของโลโก้ของ MCM เนี่ยเดี๋ยวจะมาแยกทำอีกคลิปหนึ่งนะฮะส่วนวันนี้ก็จะให้ ดูคร่าวๆก่อนนะฮะว่าการที่เราจะดูว่า MCM นะเป็น ของแท้ของปลอมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะว่าดูยังไงนะฮะเริ่มจากตัวโลโก้นะฮะตัวโลโก้นะฮะของ MCM เนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นใบ laurel นะครับซึ่งเป็นพวงมาลัยของกรีกนั่นเองนะฮะ ถ้าดูจากกล้องนะฮะดูจากท่านผู้ชมดูมาเนี่ย ด้าน ขวามือของท่านผู้ชมนะฮะด้านนี้นะฮะมันจะมีใบทั้งหมดเนี่ย8ใบนะฮะให้นับนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8นะส่วนด้านซ้ายมือนะจะมีทั้งหมด9ใบนะฮะ2 4 6 8 9นะฮะ ให้ดูแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีลูกศรอาจจะมีตัวอักษร MCM ด้านบนนะฮะ อันนี้ก็เป็น จุด point ง่ายๆนะฮะในการ ตรวจสอบแล้วก็สำรวจดูว่า เป็น MCM ของจริงของปลอมแต่สมัยนี้ของปลอมนะฮะก็ มีทำออกมาเหมือนกับของจริงนะฮะ อันนี้ก็เป็น ลักษณะง่ายๆในการสังเกตนะว่า MCM เขานับใบยังไงนะฮะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะยังไงก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะฮะที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะฮะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นติดตามชมกันต่อนะฮะขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ บาย